สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง
สวัสดีครับ
YouTube แล้วก็ท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุFM 106.5 เฉลิมพระเกียรติ ตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุเชพอยมิวสิกสเตชัน FM 97 เมกะเฮิรตซ์ ร้านโชควิมลการยางอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านพี่ออส
ครับสวัสดีครับ
ครับผมดีเจคนคอยนะครับหรือนายพรวชิราโสสน กับพี่
ประสบทั้งดีครับดีเจออสครับ
ประสบหรือดีเจออสนะครับ
ครับที่รู้จักกันนะครับ
ครับความเป็นมาเป็นไปนะครับวันนี้นะครับ จะมาทำรายการเกี่ยวกับเรื่องของโครงการสานสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
ครับ
นะครับความเป็นมาเป็นไปของ โครงการนะครับมีความเป็นมาอย่างไรครับพี่ออส
คืออย่างนี้ครับขอเรียนท่านผู้ชมนะครับที่ชมทาง YouTube แล้วก็ ฟังทางวิทยุ นะครับเราเองก็ได้เข้าร่วมโครงการนะครับกับ ทาง สถาบันนะครับวิจัยภาษาวัฒนธรรมเอเชียมหาลัยมหิดลนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ปี 2555 56 นะครับ
ทีมงานของ คุณทองด้วงและคณะ
ครับ
แล้วก็จนถึง
ที่จัดงานในวันนี้นะคะ
ปี 2557 ปีนี้
57 ครับ
มาของ
ครับ
ครับก็นะครับโดยเฉพาะทางสถาบันนะครับ
กิจกรรม เรื่องความสัมพันธ์ของไทยกัมพูชาเนี่ย ก็มันเป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยมหิดลนั้นเนี่ย
วิจัย นะครับภาษาวัฒนธรรมเอเชียของมหาลัยมหิดลนะก็มีท่าน
ได้รับ การสนับสนุนจากสสสนะคะ
อาจารย์โสภานะท่านศาสตราจารย์ดรโสภา
สำนักงานกองทุนสนับสนุน
ครับ
พรสิริพงศ์นะครับซึ่ง
และสร้างเสริม
ครับ
เป็น
สุขภาพนะคะในการทำโครงการนี้
ผู้ที่
ภายใต้ชื่อโครงการว่า
ดูแลโครงการนะครับ
ครับ
โครงการเสริมศักยภาพผู้นำท้องถิ่น
ภายใต้แนวคิด นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ในการสร้างความสัมพันธ์ไทยกัมพูชานะคะ
สานสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชา
สืบเนื่องมาจากว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ระหองระแหงต่อกันอะไรนี้นะคะ
นะครับ ก็จะมีเริ่มต้นจาก ผู้นำท้องถิ่นนะครับ
แล้วก็
ครับ
ผู้นำท้องถิ่นก่อนนะครับ
ปัญหาที่
ครับ
แล้วก็
เกิดจากการ ความขัดแย้งนั้นเนี่ย
มีกลุ่ม ต่างๆที่เข้ามานะครับอย่างเช่น
ส่งผลกระทบต่อประชาชนนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของโครงการว่า
กลุ่ม สื่อนะฮะ
ครับ
สื่อวิทยุท้องถิ่นนะครับที่พวกเราได้ทำงานอยู่
แล้วเราจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง ภาคประชาชนต่อ
ครับ
ขณะนี้
ประชาชนได้อย่างไร
นะครับ
แล้วตอนนี้ได้อบรมไปกี่รุ่นแล้วครับพี่ออส
เราได้มีการจัดอบรม
โอ้ตอนนี้ก็ตามที่เราได้อบรมมาประมาณ
ผู้นำท้องถิ่นนะคะ 3 รุ่นเมื่อปีที่แล้วนะคะ
3-4 รุ่นแล้วนะครับรวมถึงผู้นำท้องถิ่นนะครับ
ผู้เข้าอบรมนั้นก็จะมี
ครับ
ครับ
ตั้งแต่ระดับ
นะฮะนอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่ม
อบต นายกอบต นะคะสมาชิกอบต
อสม นะครับโดย
ครับ
พระสงฆ์นะคะผู้นำท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอสม
สมาคมอสมจังหวัดสุรินทร์นะครับท่าน
ครับ
ก็ดีหรือว่า
เลขาธิการอสมจังหวัดสุรินทร์ก็
สมาชิกอบตก็ดีเนี่ยนะคะเราได้จัดอบรม
คุณทองด้วงนะแย้มนามนะครับซึ่งท่านก็เป็นผู้
ครับ
ก็จะเป็นเรื่องของผู้
ประสานงานให้นะครับ
ครับ
สูงอายุ
แล้วก็มีกลุ่มทรัพยากร
นะซึ่งเราก็ได้เห็น บทบาทของผู้สูงอายุของแต่ละชุมชน
ธรรมชาตินะครับนี่ก็ได้รับความร่วมมือ
แต่ละพื้นที่นะครับก็
จาก ศูนย์เนตสุรินทร์นะครับมูลนิธิ
ครับ
มีการแสดงออกที่ค่อนข้างจะประทับ
พัฒนาอีสานและก็กลุ่มศาสนา
ครับ
นะครับก็มีท่านพระอาจารย์มหาวิระ
พอ
ครับ
นะครับท่านก็เป็นผู้ที่
ท่าน อดีตสส
ประสานโครงการดูแลโครงการนี้อยู่ครับ
สมบัติ ท่านปลัดอาวุโส
ครับเห็นว่าท่านมหา
อำเภอสังขะ
วีระเนี่ย
ท่านอาจารย์จากมหิดล
ก็ ท่านเข้าไปมีไปผูกมิตรนะครับระหว่าง
คณะทำงานทุกท่านคุณหมอ โรง
เป็นวัดคู่มิตร
ครับเป็น
ระหว่างวัดสะเดากับวัด ปราสาทพระองค์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับอยู่ทางประเทศกัมพูชา
ทาง ครับจังหวัดอุดรมีชัยอุดรมีเจยครับ
ครับ ครับ
ครับ
สิ่งที่ได้สรุปวันแรก
ก็
สรุป
ช่วงนั้นก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่โครงการที่เราได้เดินตามพระ
ประเด็นนะ ประเด็นในวันนี้เลย นะไม่ว่าจะมีอุปสรรค
นะเหมือนกับว่า
ครับ
อันยาก
พระนั้นเป็น
ลำบาก หรือ
เป็นผู้
คนไม่เยอะ
ผู้
นำทาง
หรือยังไงก็แล้วแต่
นำทาง <laughs> ก็คือ
ครับ
แต่สรุปประเด็นสำคัญวันนี้คือการจัดงาน
เป็นใบเบิกทางให้พวกเรานะครับได้ไปสานสัมพันธ์สิ่งที่ดีนะครับ
เป็นการเพิ่ม
ครับ
ครับ
ปริมาณของคนที่มีแนวคิดเรื่องเดียวกัน
ถ้าไม่มีพระเนี่ยพวกเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินโครงการไปได้ต่อไป
เป็นการกรอง
คือ
เรื่อย
คนที่มีแนวคิด
ด้วยความละเอียดอ่อนนะครับเรื่องศาสนานี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเรานับถือพระพุทธศาสนาเหมือนกันนะครับระหว่าง
ๆครับ ครับ
กัมพูชาและก็ไทยนะครับเพราะฉะนั้นความละเอียดอ่อนเรื่องของความศรัทธาของพี่น้องระหว่างสองประเทศนี่ถ้าเอาเรื่องของศาสนาเข้ามาวัฒนธรรมเข้ามาแล้วทุกคนก็จะยินดีปรีดาเลยนะฮะครับ
ครับ ครับ ครับทางกัมพูชาก็จะไว้ใจพวกเราว่า
ครับ
เราไม่ได้ไปแอบแฝงผลประโยชน์เรื่องใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเราไปเพื่อที่จะสานสัมพันธไมตรีระหว่างไทยประเทศไทยและก็ประเทศกัมพูชา
ใช่ ครับ ใช่ใช่ครับ และ ครับซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นบ้านพี่เมืองน้องเป็น
ครับ ภายใต้โครงการเมืองคู่มิตร
ครับเมืองคู่มิตรครับ
คือหมายความว่า จังหวัดสุรินทร์เรานะครับพื้นที่ชายแดนก็มีพื้นที่ที่ติดกันระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับอุดรมีชัย
ครับ
ครับประเทศกัมพูชานะครับเรียกว่าเมืองคู่มิตรเพื่อเป็นการสร้างสานสัมพันธ์
ครับ ครับ ครับ
ที่ดีต่อกันครับ
ครับแล้วก็เมื่อวันที่8ที่ผ่านมานะครับก็ทางคุณหมอเจี๊ยบ
ครับ ครับ
คุณหมอบุษราพร
ใช่บุษราพรจำชื่อท่านไม่ค่อยได้
จำนามสกุล จำนามสกุลท่านไม่ค่อยได้นะครับแต่จำได้แต่หมอเจี๊ยบหมอเจี๊ยบเป็นซึ่งเป็นผู้ที่
<laughs> เออ ครับ
เป็นนักกิจกรรมเป็นนักกิจกรรมระดับจังหวัดเลยมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องราวต่างๆ
ใช่ครับใช่ครับ อืมใช่ ท่าน
แล้วก็ เลยจัดโครงการ
เชื่อว่าโครงการ ภายใต้โครงการ กิจกรรม สัมพันธ์เดี๋ยวขออภัยนะ <laughs> ก็คือ ในกิจกรรมแลกเปลี่ยนดนตรี สื่อหมอพื้นบ้านภูมิปัญญากับแนวทางพัฒนาสู่สานสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
ครับ
นี่คือชื่อกิจกรรมจริงๆครับแต่คอนเซปต์ก็คือ
ครับครับครับ
ชื่อว่ารักมั่นสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
ครับ
รักมั่นสัมพันธ์ไทยกัมพูชาครับ
ครับแล้วก็มีศิลปินจากทางด้าน
ครับ ครับ ครับ
จา
จากกัมพูชา
กัมพูชา
ครับก็มา
នេះអា យ៉ៃខ្មែរ
มาจากพระ
แลกเปลี่ยน
ទេបង
ตะบอง
ใช่ครับมาจากพระ
มาจาก
គេថា
ตะบอง
แขวง
អាយ៉ៃខ្មែរមិនដូចថៃ ទេមិនដូចសៀមឯងណ
เข ตพระตะบอง
នាងនឹង បកប្រែប្រាប់ឲ្យ
ครับ
ถ้าเขตเขา
បងគាត់ និយាយទៅមិនឲ្យ បងប្អូន
พวกเราเรียกว่าจังหวัด
ស្ដាប់ មិនច្បាស់ មិនថា អញ្ចឹង ណា
จังหวัดครับจังหวัดพระ
ครับจังหวัดพระตะบอง
ឲ្យតែជា ប្រភេទនី
ตะบองนะฮะ
ครับ
ខ្មែរគេថាអា
ประเทศ
แล้วก็
យ៉ៃ
กัมพูชา
ครับแล้วก็
តទៅ
ครับ
ศิลปินของไทยเราก็ม
នេះគេថា អាយ៉ៃ ចា នេះក៏បង ប្រុសនឹង
ี
ศิลปินที่เรารู้จักกัน
ចាត់ការ នេះអូ នេះផ្លែ ចេញបាន
ครับ
นะโด่งดัง
ណាអា ខ្មែរណ អា
อย่างเช่น จัดจานวันเพ็ญ
ภาพยนตร์ในเรื่อง
โอ้ในศิลปินพื้นบ้านเราเลยนะฮะที่
ครับ ผู้ใหญ่ห้าโก
ดอกดาว
เนี่ย
ครับแล้วก็คุณไม้
ปราสาทตาเตียว
คุณไม้พิสิทธิ์พงศ์นะ
พิสิทธิ์ศรีแก้วนะครับมาร่วม
ศิลปินดัง
ครับซึ่งมาร่วมในงานเมื่อวันที่ 8ที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นงานที่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง
<laughs> ในงาน ใช่เพื่อแลก ครับครับครับ
วันนี้เหลือ 5 กิโล
อ่ะแล้วก็ วันนั้นก็มีรองศาสตราจารย์ดรสาวภาพรสิริพงศ์แล้วก็มีอาจารย์ยงยุทธ
ครับ ครับ อาจารย์ยงยุทธบุรสิทธิ์นะครับครับ
บุตรประสิทธิ์แล้วก็มีน้องกิ่ง
ผู้ประสานโครงการนะฮะ
ผู้ประสานโครงการนะครับ
<laughs> คุณชาชพรอุตสาพงศ์นะฮะเป็นคนที่ประสานงานพวกเราได้ดีตลอดนะครับ
<laughs> คิดถึงไม่ได้เลย ครับครับ ครับผม
แล้วก็ภายใต้กิจกรรมนะฮะซึ่งเรา ที่บอกภายใต้โครงการก็คือแลกเปลี่ยนดนตรีสื่อหมอพื้นบ้านภูมิปัญญาและการกับแนวทางการพัฒนาสู่สานสัมพันธ์ไทยกัมพูชา
ครับ ครับ
นะครับซึ่งขอบคุณโรงพยาบาลสังขะนะฮะซึ่งเป็น
ครับครับเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงาน
เจ้าภาพหลักด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมก็จะมี ชมรมกลุ่มผู้สูงอายุของอำเภอสังขะนะครับกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขของสังขะเข้ามาร่วมด้วยนะครับแล้วก็กลุ่ม
ครับ ครับ ครับ
โรงพยาบาลก็มีคุณหมอมีพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่ก็มาร่วม
มีพยาบาล ครับเจ้าหน้าที่ครับ
นะครับ
งานถือว่าเป็น
ครับ
งานที่
ใช่ครับ
คลึกครื้นพอสมควรแล้วก็ยังมีการลงข่าวไปทาง
ก็คือ ทาง
สุรินทร์โพสต์
สุรินทร์โพสต์นะครับก็นะครับโดยคุณสรวิทย์คุ้มทองนะครับซึ่งได้มาทำข่าว
ครับ ครับ
ท่านสามารถติดตามทางสุรินทร์โพสต์ก็ได้หรือทาง YouTube เราก็ได้
ครับทาง YouTube เราก็ได้หรือ
ครับก็ได้ก็จะได้เห็นเนื้อหา
เดี๋ยวจะเอาออกอากาศเป็นบางช่วงบางเวลานะครับ
ครับ ครับซึ่งวันนั้นก็ในโครงการนะฮะก็จะมี ภายใต้แนวคิดเขาบอกว่าเสริมสร้าง ตามโครงการเสริมสร้างศักยภาพผู้นำท้องถิ่นภายใต้แนวคิดสุขภาพ
ครับ
กับความสัมพันธ์ชายแดน
ชายแดน
ไทยกัมพูชา
ครับ
นะครับโดยมีผู้สูงอายุทั้งสองประเทศ
ครับ
ก็รวมแล้วประมาณ100คน
ครับ
ประมาณนะครับ100คน นะครับกิจกรรมก็ประกอบไปด้วยอย่างเช่น การดำเนินงานพัฒนาผู้สูงอายุนะครับ
ครับ
ภูมิปัญญา ผู้สูงอายุนะครับการบรรยายความรู้เรื่อง สิทธิผู้สูงอายุภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพนี่ได้วิทยากรชั้นดีของสุรินทร์เรานะ
ครับ ครับ
อาจารย์ศักดาเชื้ออินนี่รู้จักกันนะ
อาจารย์ศักดาเชื้ออินโอ้สุดยอดเลยอาจารย์ศักดาเชื้ออินเป็นนักกิจกรรมตัวยงของสุรินทร์เลย
นะฮะ ครับครับครับผม
ครับผมเป็นผมนับถือท่านมาตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัด
ครับครับก็เคยทำงานร่วมกันครับทำงานเพื่อสังคมเพื่อ
ตอนนี้ท่านก็ยังทำงานอยู่ครับเคยทำงานร่วมกันครับ
ความเปลี่ยนแปลง
ไม่เคยใช้
ครับ
ของสังคมเรา
สิทธิ์บัตรทองเลย
ครับ
นะครับ
มีไหมครับยกมือขึ้น
เพื่อให้สุรินทร์อยู่ดีอาจารย์ศักดาเชื้ออินท่านมีความฝันว่าทำ
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยนะฮะแสดงว่าไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยนะสุขภาพ
ครับ
ยังไงจะให้ชาวสุรินทร์ของเราอยู่ดีมีความสุข
ดีมากเลย ทราบไหมครับว่าบัตรทองให้ประโยชน์อย่างไร
พวกเราอยู่ยังไง ก็คืออยู่อย่า
อย่างมีความสุขนะครับ
งมีความสุขอ่ะ
ไม่คือไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะฮะเราสามารถดูแลร่วม
เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นไงครับ
ช่วยเหลือกันได้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็
ไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
ทั้งการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
ใกล้บ้าน
นะครับ
ครับ
ก็มีดนตรีนะครับ
โรงพยาบาลใกล้
ครับ
ดนตรี
บ้านที่เรียกว่า
พื้นบ้านเราเนี่ยแหละนะครับมีแพทย์พื้นบ้าน
รพสตในรอบวิกฤตต่าง
ครับ
หมอสมุนไพรนะฮะ
โรงพยาบาล
สมุนไพรพวกเราก็มี
ครับชาวบ้านเราเนี่ย
สาธารณชน
นะครับพวกเราก็มีแต่ว่า
นะฮะ ครับ
ก็คือ
นะ
เราจะพยายามแลกเปลี่ยนในเรื่องของแพทย์พื้นบ้านว่าพวกเขาเนี่ยเราสามารถที่จะรักษาอย่างไร
อืม อ่าอ่าอืม อืมอืม
ส่วนเมื่อตอนประมาณรุ่นที่3ก็ได้เข้าไปดูพื้นที่ชายแดน
อืม อืม ไปดูไปดูอ่าอ่า
ในจังหวัดอุดรมีชัยเนาะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยไปก็ไปดูที่โรงพยาบาล มีการสุขอนามัยเขาเป็นอย่างไร
อืม เป็นอย่างไรก็ตรงนั้นเราก็คงจะ
นะครับ ครับ
เทียบกับเราก็คงยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเขายังคงต้องการพัฒนาอีกในเรื่องนี้
ครับครับ ครับ ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของอาหาร
ครับ
อาหารเราก็เรียกว่าวันนั้นอิ่มหนำสำราญนะอาหารพื้นบ้านเราอาหาร
ครับครับ ครับ
ในพื้นที่นะฮะต่างๆนะฮะ
ครับ
เรื่องวัฒนธรรมจากกัมพูชานะฮะการแสดงดนตรีเป็นดนตรีพื้นบ้าน
ครับ
ของสุรินทร์เราก็คือกันตรึมโบราณ
เราก็ตรึมครับ
โดยน้องๆจากคณะชื่อวงว่าของบ้านศรีนวล
บ้านสีนวลครับ
บ้านศรีนวลอำเภอสังขะนี่แหละเด็กที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่เขามีความสามารถในการสื่อถึงวัฒนธรรม
ครับครับ ครับ
นะในการรักวัฒนธรรมพื้นบ้านของเขาเอง
ครับ
โอ้สุดยอดนะวันนั้นนะฮะการแสดง
สุดยอดครับสุดยอดมากเลยการแสดงเป็น
คือว่าเป็นไฮไลท์ของวัฒนธรรมเราได้
ครับ
นอกจากนั้นก็มีการแสดง หมอลำสังขะก็ยังมีเขมรสวยลาว
ไม่ช่วยเราครับมีทั้งหมดเลยครับครับ
ไม่เหมือนปราสาทนะปราสาทมีแต่เขมรเยอะ
คอมเมนต์อย่างเดียวครับ
แต่ว่าสังขะนี่ก็จะมีเขมรสวยลาว
ครับ ครับ
นะนอกนั้นก็จะมีภูมิปัญญาเรื่องของหมอลำ
ครับ
โอ้โหคุณยายอายุเท่าไหร่ 85 ปีนะฮะ85ใช่ไหม
คุณยาย 85 85ครับโอ้รำหน้าเวทีตลอดเลย
อืม แสดง ทั้งรำหน้าเวทีทั้งอะไรนะ การลำหมอลำเพลินน่ะ
ครับรำหมอลำเพลินครับครับ
หมอแคนก็เป็นผู้สูงอายุอีก
ครับ ครับ
นะน่าดูนะครับเป็นสิ่งที่สะท้อนให้
ครับ
คนรุ่นใหม่เยาวชน
ครับ ครับ
หรือว่าคนที่ต้องการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมในสิ่งที่ดีงามนะ
ครับ
ครับเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่าน่า จะเอาเยี่ยงอย่างนะครับ
น่าจะเอาอย่างผมยังมีแนวคิดเลยว่าเอออำเภอสังขะเนี่ยมีหมอเจี๊ยบแต่ว่า
ครับครับ
ผมยังคิดว่าอำเภอปราสาทเนี่ยถ้าหากว่าเราจะเอาโครงการนี้มาสักรอบหนึ่งสักครั้งหนึ่งเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
โอ้โหผมว่า
อืม
คือเดิมทีจุดประกายตรงนี้นะครับในการทำโครงการตรงนี้มาจาก
ครับ
ก็เริ่มจากตรงนี้เลยเริ่มจาก
ครับ
เดิมทีก็ไปที่โรงแรมทองเพกาเนาะ
ครับครับ
นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยก็กระจายไปพนมดงรัก ส่วนพนมดงรักก็มีอีกไฮไลท์หนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือทางด้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อีกกลุ่มหนึ่ง ครับ
นะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลบักใด
ครับ
นะครับก็จะรับโครงการ
รับโครงการไป
ตรงนี้ไป นะครับ
ดำเนินการ
ก็คือเป็นพื้นที่ที่ติดชายแดนแล้วก็ เป็นเขาเรียกว่าเป็น location ทั้งศักยภาพของผู้บริหารเอง
ครับ
นะของ องค์การบริหารส่วนตำบลบักใดเนี่ย
ครับ
เขาก็ทำงานเรื่องของสานสัมพันธ์มานานแล้ว
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ที่เรารู้จักนะปราสาทตะวายเนี่ยติดกับพื้นที่ตรงนั้นนะฮะ
ครับครับ ครับ
แล้วก็ยังมีพื้นที่ปราสาทตะเมือนตุ้ยตะเมือนทมที่อยู่เชื่อมโยงกันใกล้ๆ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะซึ่งเป็นจุดเรียกว่าเป็นจุดละเอียดอ่อนนะทั้งสองประเทศจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ
ครับ ครับแล้วอำเภอพนมดงรักเนี่ยเป็นอำเภอ ที่ได้รับการสนับสนุนจากงบสสส
ครับ
ในเรื่องของ
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เป็นไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าปลาบปลื้มใจมากเลย
คือถ้าเราพูดถึงจังหวัดสุรินทร์เรานะครับถ้าพูดถึงหลายๆที่ที่มีการโปรโมทนะฮะอย่างเช่นจังหวัดสุรินทร์เราก็โปรโมทในเรื่องของหมู่บ้านช้างหมู่บ้านทอผ้าไหม
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าจะเป็นห้วยเสนงหรือว่าจะเป็นเขาสวายแต่ว่าพนมดงรักเนี่ยเราก็ยังมีพื้นที่ทั้งเรื่องของธรรมชาติ
ครับ ครับ
เรื่องของภูมิปัญญาเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของปราสาทโบราณ
ครับ ครับ
ละเอียดอ่อนนะฮะ
ละเอียดอ่อนมากเลย
ถ้าไปเที่ยวตรงไหน ลองแวะไปที่พนมดงรักไปลองศึกษาดูวิถีชีวิต
ครับ สุดยอดเลยผมยังตัดโอ้โหก็คือ
ใกล้ชายแดนครับสุดยอด <laughs> คือ
มัน ตอนที่เราไปดูงานไปเยี่ยมงานที่พนมดงรักมันรู้สึกว่าโอ้โหปลาบปลื้ม
อืม ครับ อ่า ครับ
ทั้งที่ อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้เองอยู่อำเภอปราสาทกับอำเภอพนมดงรักตรงนี้แต่
ครับครับ ครับ แต่ว่าเราเริ่ม
อบต.บักไนสามารถที่จะรับรองรับ
อ่า
สถานการณ์ได้หมดทุกเรื่องเลย
อ๋อได้ทุกเรื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ภาษา
อืม อ่า ภาษาถิ่นเขมรถิ่นไทยนะเหมือนกับเชื้อเพลิงเราตอนนี้ก็อนุรักษ์เรื่องของภาษาเขมรถิ่นไทย
ถิ่น เขมรไทยเขมรสวยลาวนะครับ ครับ
นะโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพของท่านผอ.ประชุมพรสังน้อย
ครับ
ก็ได้จัดอยู่ในหลักสูตรการเรียนการสอนเรียบร้อยแล้วในราชบัณฑิตยสถานเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยภาษาเขมรเราเขมรถิ่นไทยจะเข้าไปบรรจุในหลักสูตรการเรียนด้วยโอ้เป็นสิ่งที่ยินดีมากนะฮะ
ครับ ครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
หมอเอี้ยะ
ภูมิปัญญาในการรักษาโรคเกี่ยวกับโดนพิษต่างๆพิษงูพิษตะขาบ
หมอเอี้ยะภูมิปัญญาในการ พิษงู ครับพิษงูพิษต่างๆพิษตะขาบพิษอะไรใช้ได้หมดแมงป่อง
นะฮะใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
ซึ่งหลายท่านก็คงจะรู้จักก็ชื่ออะไรนะ ว่านอะไรนะครับว่านที่ใช้รักษาพิษงูนะครับผมก็ยัง
อ่า ยังจำไม่ได้
ลืมชื่อ
<laughs> ลืมชื่อ
ลวดทนงแดง
ต้องไปหาหมอเอี้ยะลวดทนงแดง
ลวดทนงแดง โอเค
ลวดทนงแดงครับ
อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาที่น่าศึกษาสำหรับใครอยากมาดูพื้นที่ชายแดนนะครับ
ครับ
หมอเอี้ยะนะครับอยู่บ้านรุนนะบ้านรุนนะครับภูมิปัญญา
ครับ ขนาดงูกัดอยู่ที่รัตนบุรีก็ยังมาที่มหาหมอเอี้ยะ
ครับ อ๋อ
จากโรงพยาบาลสุรินทร์
ครับ
จะตายเลยไม่ตายเลยมาถึงหมอเอี้ยะ
ครับ ใช่ครับใช่
ฟื้นได้หมดเลยครับเป็นที่น่าภาคภูมิใจมากเลย
ก็คือจนได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับในเรื่องนี้นะครับก็
ครับ ครับไม่ธรรมดานะครับได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุข
ไม่ใช่ธรรมดา นะครับนี่ก็เป็นแหล่งเรียนรู้หนึ่งนะครับที่เราได้พูดถึงโครงการ
ครับ ครับ
สื่อสัมพันธ์ไทยกัมพูชานะครับโดยกลุ่มสื่อเราแล้วก็กลุ่ม
ครับ ครับ
ทางด้านกลุ่มสาธารณสุขก็คืออาสาสมัครสาธารณสุขของสุรินทร์เรานะครับ
ครับ ครับครับ
นะนอกจากนั้นก็ พูดถึงวันที่ 8 ต่อนะครับ
ครับ
ในการแสดงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของวัฒนธรรม
กับผมเองก็ในนาม วัดยก
ครับ
นะโดยเฉพาะกันตรึมนะวันนั้นเห็นไหมครับกันตรึมของพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ย
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ
เขาก็ จะมีเครื่องเล่นที่
ครับ
หลากหลายกว่าเรานิดหนึ่งนะ
ครับมีจะเข้
ก็ในเฉพาะปีนะครับเราจะมีโครงการ
มีดูจะเข้แล้วก็มีขิม
มีขิม
รักบ้านสัมพันธ์ไทย
ครับมีขิม
มีซอ
มีซอ
เหมือนกับเรา
กัมพูชา
ครับ
กลองก็
แบบแลก
ครับ
กลองเล็กๆแต่
เปลี่ยนนะครับ
กล้องเล็กๆแต่โห
ทำไมเสียงดังนะ
ถ้าคงจะ
เสียงสุดยอดเลย
สุดยอด
คนไทย
ครับ
แล้วก็การแสดงต่างๆนี้ก็จะออกไปในแนวของ
ท่านผู้สูงอายุทุกท่านจะมี การแลกเปลี่ยนการจัด กิจกรรมวัฒนธรรมไทยของเรา
ภาษา กัมพูชากลางใช่ไหมครับ
ก็ จะลงเอาไว้เพื่อให้ลูกหลาน
ครับครับ
ภาษาแบบพนมเปญ
ต่อไปใน
ครับ
อนาคต
นะครับแต่ว่าถ้ากระตือมเราจะเป็นภาษาสุรินทร์
สำคัญที่สุดคือวัฒนธรรม
ภาษาสุรินทร์ครับ
เลยใช่ไหมแต่มันก็พอฟังกันได้เทียบเคียง
ไทยของเราอาจจะ
ฟังได้เทียบเคียง
กันแล้วก็ฟังได้
ย่อยน้อยลงไป
กันได้ครับ
ครับ
นะครับพวกเราก็ต้อง
ฟังได้ผม
พยายามทำ
ถ่ายลง
เรื่อง
YouTube
วัฒนธรรมไทย
อืม
เมื่อชุดที่แล้ว
ราชประเพณี
ครับ
แล้วก็เอาไปให้กับพี่น้องดู
นะครับที่ดำรงเอาไว้
ครับ
เพื่อลูกหลานในอนาคต
บอกว่าโอ้ฟังสุดยอดเลยว่าชอบมากเลย
<laughs> ครับ
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามจะเผยแพร่ในการส่งเสริมเรื่องของวัฒนธรรมทั้งสองประเทศ
ครับ ครับ
นะครับทั้งในมิติของเรื่องของสุขภาพ
ครับ
นะครับซึ่งในปีหน้าปี 58เนี่ยนะครับ
ครับ
AEC ก็จะเปิดแล้วประชาคมอาเซียนนะครับเราเองจังหวัดสุรินทร์กับจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชาเนี่ยเราติดกันนะครับเป็นพื้นที่ชายแดน
ครับ ครับ เราติดตามติดกัน พอเปิดปุ๊บเนี่ยเราเข้าไปมาหาสู่กันอย่างสนิทใจเลย
ครับ ครับ ก็คือ ใช่ก็คือเรื่องของ ความเคลือบแคลงใจต่างๆเนี่ยเราจะต้องยึดหลักในประชาคมอาเซียน
ครับ ครับ
นะสิ่งที่เราจะต้องรับมือก็คือเรื่องของอะไรล่ะครับเรื่องของสิ่งที่เราเห็นต่างๆก็คือเรื่องของแรงงานที่จะเข้ามานะครับเรื่องของสุขภาพ
ครับ ครับ
ในเรื่องของโรคภัยต่างๆที่เราจะต้องช่วยกัน ระแวดระวังแล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนบ้านเราเหมือนที่กำลังทำอยู่นั้นนี่ก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าสุขภาวะประชากรทั้งสองประเทศ
ครับ ครับ ครับ
นะครับซึ่ง AEC ก็จะเปิดแล้ว
ครับ
นะครับเป้าประสงค์ก็คือความสัมพันธ์
ครับ
นะครับและกิจกรรมนะฮะต่อเนื่อง
ครับ
เพื่ออะไรนะครับเพื่อความสัมพันธ์ที่ดี
ครับ
ของประชาชนทั้งไทยและกัมพูชา
ประชาชนทั้งไทยและกัมพูชาครับ
ครับโอ้นะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
เนาะมีอะไรอีกไหมครับ
ก็คงจะไม่มีอะไรครับนอกจากว่าเราสรุปงานที่เห็นภาพนะฮะวันนี้ทั้ง
ครับ
YouTube ทั้งเรื่องของภาพสไลด์ต่างๆที่เราจัดทำขึ้นมานี้ก็เพื่อเป็นการเผยแผ่ให้
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศนะครับถึงแม้ว่า
ครับ ครับ
พี่น้องชาวกัมพูชาอาจจะฟังภาษาไทยได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ผมเชื่อว่าเขาฟังภาษาเราได้พูดไทยได้ด้วย
ครับ ได้ พูดไทยได้
วันนั้นนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้อง ที่เดินทางมาจากกัมพูชาด้วยทั้งกลุ่มศิลปินนะฮะ
ครับ ทางกลุ่มศิลปินครับ
แล้วก็ ขอขอบพระคุณสื่
ครับครับ
อที่ร่วมทำข่าวอย่างเช่นขอบคุณสื่อสุรินทร์โพสต์นะฮะซึ่งจะได้รับข้อมูลข่าวจากสุรินทร์โพสต์มาโดยอาจารย์สรวิทย์คุ้มทองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นบรรณาธิการข่าวนะครับของสุรินทร์โพสต์แล้วก็สื่อวิทยุ
ครับ
เฉลิมพระเกียรติ FM 106.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ครับแล้วก็ผมก็ตัดบางตอนบางช่วงนะครับเอามาออกอากาศที่
นะครับ ใช่
FM 97 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
97
Checkpoint Music Station
อ๋อ
ร้านโชควิมลการยางครับ
โอ้ขอบคุณเฮียวิมลการยางด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานก็คือ
ครับ
ดีเจคุณคอยนะครับคุณพรวัชราสนผมประสบถึงดี
ครับ ครับ
นะหรือดีเจออสเนี่ยครับแล้วก็ทีมงานอีกท่านหนึ่งเดาะดือถม
ครับ ดอดือทมครับ
หรือว่าประเสริฐเปล่งชัย
ครับ
นะครับแล้วก็ทีมงานสมาคมอสมจังหวัดสุรินทร์นำโดย
ครับโดยคุณทองด้วงแย้มนามครับ
แย้มนามเป็นเลขาธิการอาสาสมัครสาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์ด้วย
ครับ
คุณชาติพิพัฒน์บุตร สุนทรสวัสดิ์นะซึ่งเป็นทีมงานของคุณทองด้วงนะครับ
ครับ ที่ลืมไม่ได้เลยผู้ที่
และ
เป็นเจ้าภาพหลัก
ใช่ครับ
ก็คือคุณหมอเจี๊ยบ
โรงพยาบาลสังขะนะครับแล้วก็
ครับ
ทาง ทีมงานของโรงพยาบาลสังขะด้วยนะครับแล้วขอขอบคุณสุดท้ายจริงๆนะฮะก็คือสถาบันวิจัยภาษา
ครับครับ ครับครับ
เอเชียตะวันออกนะครับวัฒนธรรมเอเชีย
ครับ
นะครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลนะนำทีมโดยท่านศาสตราจารย์ดรโสภาพรศรีพงศ์นะครับท่านอาจารย์ดรนรเศรษฐ์พิสิทธิ์พันพร
ครับ ครับ
นะครับท่านอาจารย์ยงยุทธบุรสิทธิ์
อาจารย์ยงยุทธ ครับ
นะครับอาจารย์วาทิตนะลืมนามสกุลท่าน
ครับ ครับ
<laughs> แล้วก็น้องกิ่งนะครับคุณ
ครับ
ชาติพรอุตสาพงศ์นะครับซึ่งเป็นทีมงานนะครับที่ร่วมคณะนะครับในการทำโครงการนี้และก็ขอบคุณเจ้าของเงินไม่ได้เลย
ครับ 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 ครับ
ครับ
สสส
โอ้สามตัวนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับสสส
สาธาร ส่งเสริมสุขภาพ สำนักงานส่งเสริมสุขภาพ ครับ
นั่นแหละครับก็คือสสส3ตัวนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพแหมนะครับกับผิดอยู่เรื่อยนะ
สร้างเสริมสุขภาพ <laughs> ครับ
ส 3ตัวนะครับสสสนะครับ
ครับ
<laughs> ชื่อยาวไปนะ
ครับ
ที่ลืมไม่ได้ก็คือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
ครับท่านผู้ชม ที่อยู่ชมทาง YouTube นะครับ
หรือว่าท่านผู้ฟังติดตามทางวิทยุด้วย
ครับแล้วก็ท่านผู้ฟังทางวิทยุนะครับ
วันนี้ผมประสบถึงดีครับ
ผมดีเจคอนคอยนะครับนายพรวัชราสะสนนะครับ
ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ครับผมลาไปก่อนครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับลาก็ สวัสดีครับ